หอมมากเลยค่ะ อืม โอ้ตื่นเต้นจังเลยอะ รสชาติจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวยุ้ยจะชิมรวมกันแบบนี้เลยนะคะ อืม อืม โดยรวมแล้ว ผ่านฉลุยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สบายดีกันไหมคะ ก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ หากใครเพิ่งเข้ามาใหม่ สวัสดีค่ะ ยุ้ยเองค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nikki Louis Eyes ด้วยค่ะ ฮัลโหล วันนี้นะคะ ยุ้ย proud to present ยุ้ยภูมิใจมากที่จะมานำเสนอ กระเทียมโทนดองของยุ้ยค่ะ ยุ้ยได้ไปเก็บกระเทียมป่ามาค่ะ แล้วว่าหัวเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีน้องดอกของเขาค่ะ จะเป็นเป็นดอกกระเทียมป่าแบบนี้นะคะ กระเทียมป่านิวซีแลนด์ค่ะ นี้เลย นี่นะคะ ก็แรกสุดเนี่ยยุ้ยจะทำการตัดรากออกก่อนนะคะ เดี๋ยวหาเขียงมาเลยค่ะ วันนี้รีบทำนิดนึง ก็เดี๋ยวตัดตัดรากออกมาแบบนี้เลยค่ะ บางอันเนี่ยรากก็ไม่ติดมานะคะ ยุ้ยดึงมาแบบถอนรากถอนโคนเลยอะดึงมาทั้งต้นเลยอะค่ะ ก็ใบเนี่ยยุ้ยก็ไปทำขนมกุ้ยช่ายนะคะ แล้วก็ดองค่ะ ดองเหมือนผักเสี้ยนดองบ้านเรานะคะ ค่ะ ตัดตัดรากออกก่อนค่ะ แบบนี้ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวยุ้ยจะเอาไปล้างนะคะ แล้วก็น้องดอกเขาเนี่ย ยุ้ยคิดว่าใช้แบบนี้ได้เลยค่ะ ดองเขาทั้งทั้งช่อแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวไปล้างก่อนนะคะ ก็ล้างกลับมาแล้วนะคะ ทั้งหัวตัวที่เป็นหัวกระเทียมโทนนะคะ แล้วก็น้องดอกกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเรามาผสมกันค่ะ เตรียมหม้อนะคะ นำน้ำใส่หม้อนะคะ หนึ่งถ้วยตวงค่ะ น้ำตาลทรายสองช้อนค่ะ เกลือค่ะ นิดเดียวพอ เดี๋ยวเค็ม นะคะก็ละลายเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นจะใส่ น้ำผึ้งลงไปค่ะ อู้เยอะ โอเค เดี๋ยวไปตั้งไฟกันเลยค่ะ ไปะ ก็พอน้ำผึ้งกับน้ำตาลเขาละลายเข้ากันได้ดีแบบนี้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวยุ้ยปิดไฟเลยค่ะ แล้วปล่อยให้เขาเย็นตัวลงนะคะ จากนั้นนะคะเรามาเตรียมภาชนะกันค่ะ ยุ้ยจะใช้ภาชนะที่เป็นโหลแบบนี้นะคะ โหลแก้วแบบนี้ค่ะ หรือจะใครจะใช้เป็นโหลแบบพลาสติกก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ยุ้ยก็จะทำการเอาตัวกระเทียมนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่เข้าไปในโหลเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัวดอกกระเทียมนะคะ ยุ้ยขออนุญาตใช้มือเลยค่ะ ใส่เขาเข้าไปเลยนะคะ ในโหลเดียวกันนี่เลยค่ะ โอเค จากนั้นนะคะ เราก็เอา อ่า น้ำตาล แล้วก็น้ำผึ้งที่เราผสมเอาไว้นะคะ ใส่เข้าไปค่ะ โดยที่ยุ้ยจะใส่ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งของขวดโหลนะคะ โอเค จากนั้นค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ น้ำส้มสายชูขาวธรรมดานะคะ ใส่ให้เต็มค่ะ แล้วก็จะปิดฝาเอาไว้แบบนี้นะคะ เป็นระยะเวลา สิบห้า วันค่ะ ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะ สิบห้า วัน แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าผลลัพธ์ของเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ปิดให้แน่นค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีน้องกระเทียม กระเทียมโทนป่านะคะ แล้วก็มีดอกกระเทียมค่ะ แบบนี้เลย เก็บเอาไว้เลยค่ะ ไว้ในที่ที่อุ่นๆนะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ อีก สิบห้า วันค่ะ นี่ค่ะ น้องกระเทียมโทนดองเวลาเวลา สิบสาม วันของยุ้ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย สิบสอง วันกับอีกครึ่งวันค่ะ <laughs> เดี๋ยวยุ้ยจะเปิดให้ทุกคนดูกันนะคะ โอ้ยแน่น นี่ค่ะ กระเทียมเนี่ยเขาอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วน้องดอกเนี่ยเขาอยู่ข้างบน เดี๋ยวยุ้ยจะหยิบกลิ่นหอมมากเลยค่ะ อืม เดี๋ยวยุ้ยขอหยิบตะเกียบก่อนนะคะ จะขออนุญาตคนนะคะ เออ โห ตื่นเต้นจังเลยอะ รสชาติจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเอาใส่ถ้วยน้อยนะคะ หาถ้วยน้อยก่อน ถ้วยน้อย นี่ค่ะ ถ้วยน้อย น้อยจริงๆ นี่เลย ค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ น้องดอกเนี่ยเขาก็ยังเป็นยังเป็นช่ออยู่เลยนะคะ ยังเป็นช่อสวยงามแบบนี้อยู่เลยค่ะ ส่วนตรงที่เป็นตัวกระเทียมโทนนะคะ ก็ยังดูสดอยู่เลยค่ะ ยังดูแบบนี้อยู่เลยอะ หรือว่ามันยังไม่ถึงเวลา มันยังไม่ได้หรือเปล่าคะ เพื่อนๆคิดว่ายังไง แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยยุ้ยจะมาชิมให้ทุกคนดูกันค่ะ ชิมแล้วนะคะ อืม มันเปรี้ยวๆนำๆอะค่ะ เปรี้ยวนำนะ หรือว่ายุ้ยใส่ หรือว่ายุ้ยใส่น้ำตาลกับน้ำผึ้งน้อยไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวลองตัวน้องผักนะคะ อืม น้องผักเนี่ยเขาดูดน้ำของตัวน้ำที่ดองนะคะ ได้ดีกว่าที่เป็นกระเทียมดองค่ะ หรือว่ากระเทียมดองยุ้ยควรจะหั่นให้มันแบบน้ำมันเข้าไปข้างในไหมคะ ทุกคนคิดว่ายังไง โดยรวมแล้วเนี่ยตัว ตัวดอกกระเทียมเนี่ยค่ะ มันรสชาติมันได้ดีกว่าค่ะ อืม เดี๋ยวยุ้ยจะชิมรวมกันแบบนี้เลยนะคะ อืม อืม โดยรวมแล้ว ผ่านฉลุยค่ะ ผ่านฉลุยเลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบ คลิปวิดีโอของยุ้ยนะคะ ถ้าหากใครชอบวิดีโอนี้ของยุ้ยนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นิกกี้คนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย